ประมาณนี้นะ
อุ้ยดำติดไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขากลัว
เขากลัวเธอมากกว่าอดกินแล้วมั้งเนี่ย จะพังไหมเนี่ย
น่าจะอันนี้ได้แล้วอ่ะสวยสวยอย่างนี้ไหม
พอแล้วเธอพอแล้ว อืมเฮ้ยทำไมมันแยกออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะ
ว้า เห็นไหมต่อไปเธอทำอย่างนี้กินกับเขาอีกไหม
ไม่
สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับผมจะทำวิธีแปลกๆแบบใหม่ๆนะครับ
เพราะอากาศหนาว
ใช่
ทำกินแบบร้อน
<laughs> ปีที่แล้วว่าน่าจะทุกคนจำได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่เกาหลีอ่ะมันฮิตเกี่ยวกับเครื่องวัฟเฟิลเครื่องวัฟเฟิลใช่ไหมครับข้างในใส่แบบอะไร
เอาอย่างอื่นมาทับ
อย่างเออนะนู่นนี่นั่นแล้วก็เหยียบปุ๊บ
ทับทับ
เออทับทำให้แบบอาหารใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยผมก็อยากจะทำนะครับแต่ว่า
บ้านเราไม่มีเครื่องทำวาฟเฟิลแล้ว
เออก็เลยผมก็ เอาอันนี้มาปึ๊บ เครื่องทำขนมทองม้วนนะครับอันเนี้ย
สมัยโบราณ
วันนี้เราใช้อันนี้กันไม่แน่ใจเหมือนกันได้หรือเปล่า
ได้มั้งแต่ว่ามันจะแบนแต่แต่เปล่า
แล้วก็ผมก็แนะนำให้อันหนึ่ง
ห้อยอะไรอยู่
จะจัน นี่เห็นปะเขียนว่าอะไรเห็นปะ
นี่นี่ให้เห็นคำว่ารูนก่อนยูน
เห็นปะ แล้วก็นี่
ทา
ข้างในก็แบบ เห็นไหม
ร
ยู
น
นทาม
มีแฟนคลับส่งมาให้
เออแล้วก็นัททิพทาอะไรนะทาน้ำมันเนาะ
ถักถักทาน้ำมันกระถักเชือกใหม่
ใช่วันนี้ผมก็ใส่เสื้ออันเนี้ยใส่เสื้อไทยเพราะว่าอยากจะโชว์อันนี้นะครับทำให้แบบแมทชิ่งกันไง
น่ารัก
อันนี้เป็น limited นะแค่หนึ่งอันอ่ะในโลกนะขอบคุณมากครับมันน่ารักมากจริงๆอันเนี้ยแบบอุปกรณ์ใส่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ให้ถืออย่างนี้ จ้ะ
แต่ผมไม่ใส่นะผมก็เออเก็บไว้ดูดีกว่าอันนี้ชอบอ่ะอันนี้ขอบคุณมากนะครับผมก็เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ดู
เราเป็นคนบ้านนอกใช่ไหมไม่มีอุปกรณ์มันเครื่องวัฟเฟิลใช่ไหม แต่ว่าอยากกินสงสารตัวเอง
เวอร์ไป
แต่จริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆผมคิดว่าจะจะซื้อนะครับแต่ว่ารู้สึกไปซื้อแล้วก็น่าจะไม่ใช้มันบ่อยๆนะ
อืม
ใช้แค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งแล้วก็มันเก็บไว้เหมือนเดิมก็เลยแบบ
อืม ใช้อันนี้แหละ
เออ เออนี่แหละ ว้า ตอนแรกนะครับทุกคน ทำง่ายๆก่อนอ่ะจ้าจัน
บาโลนา
โปโลน่าก่อนนะลองดูเขาก็ยังไม่เคยทำเลยอ่ะจะอร่อยหรือเปล่าอ่ะ
ยังไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนได้ยังไง
มันไม่มีเสียงชาเลย
เห็นไหมเริ่มจะร้อนแล้วนะ อันนี้ใส่แบบยังไงดีอ่ะ
อันนี้ปิ้งย่างปะเนี่ย
มันเหมือนเหมือนกันอ่ะประมาณนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
ประมาณนี้นะ
อุ้ยดำ
เฮ้ย
ออกมาข้างนอกแล้ว
มีอะไรมันดำๆเขาตัดก่อนนะ เราใช้เครื่องบ้านนอก <laughs> เป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าไฮโซหน่อยก็ใช้เครื่องทำวอฟเฟิลนะคะ
ใช่
อย่าบอกนะว่าดำปี
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
แต่กำลังจะติดอ่ะเห็นไหม
มันร้อนแค่ตรงนี้ดิ ร้อนไม่เท่ากัน
เอาอย่างนี้ไงปกติที่เครื่องวัฟเฟิลน่ะมีที่ dip ใช่ไหมครับแล้วก็ล็อกใช่ไหมครับแต่เราไม่มี
อืม
<laughs> ใช่อันนี้แหละ
เนี่ยดูดิ ตามไปปีแล้ว
เฮ้ย โอ้ my god
เตรียมแล้ว
โอ้โหบางชิ้นเป็นไม้เลยอ่ะ
มีรูปหัวใจไหม
ไม่มี เห็นไหม
ก็อร่อยอยู่นะ
อืม ก็อร่อยนะผมจะพูดตรงๆอ่ะอยู่ตรงนี้มันมันแข็งๆใช่ไหมครับอยู่ตรงนี้มันอร่อยนะ
เธอกินของอร่อยหมดเลยอ่ะเธอ
อร่อยใช่ไหม อืม จะเอาอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเธอ โอ้โหเธอมัน เขาว่าแล้วทำไมมันกวาดเยอะขนาดนั้นนะข้างในเป็นโปโลน่าเต็มเลยใช่ไหม รสชาติเป็นยังไงบ้างครับก็โอเคใช่ไหม
แต่ร้อนไหมหน่อยเมนูอื่นต่อมา
ต่อไป เอาอะไรดีนะ
เอาอันที่มันอร่อยอร่อยหน่อย
เกี๊ยวซ่า
มีอะไรอีกอะ
ขนมปังแล้วก็อันนี้ด้วย
เอาอันนี้ก่อนไม่ธรรมดาก่อน
อันนี้เหรอ
อืม
ปกติอันนี้คือใส่ที่เครื่องแบบอร่อยใช่ไหมครับแต่วันนี้ใช้เครื่องนี้นะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะ
เป็นแต่แต่แน่นอน จะดำไหมนะเฮ้ยเธอแบนจะแต่
อุ้ย
อุ้ยไส้ออก
อุ้ยร้อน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  อุ้ยร้อนอ่ะ
อุ้ยตายแล้วแบนแต่
อุ้ยแป๊บเดียวแหละ
ไฟเรามันร้อนไป
โอ้ย
อุ้ยเธอติดไฟ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของยายจะพังมะเนี่ย
เธอ เขากลัว
เขากลัวเธอมากกว่า
เธอ
โอ้ my god อดกินแล้วมั้งเนี่ย
กินไม่ได้ ต้องทำยังไงเนี่ย
มีกี่ชิ้นน่ะ
ชิ้นเดียวเองเขากินที่แบบไม่ไหม้ก่อนนะ
ลองให้ทุกคนไม่เห็นก็ได้ความไว้ความไว้เออแล้วพูดดีว่าไม่ไม่นะครับ
ไม่ไม่อะไร มันดำปีอ่ะ อร่อยมาก
โกหก
กินที่มันแบบไม่ไหม้อะอร่อยจริงๆ
ชาแน่นอน จะพังไหมเนี่ย
เครื่องนี้ ทำให้แบบองศาไม่ได้
ไม่รู้ว่าร้อนเท่าไหร่
เออเมื่อกี้น่าจะเป็นพันองศาได้มั้ง <laughs> มันใส่แล้วมันห้าวินาทีมันไหม้หมดเลยอะที่บ้านนะคนที่มีอุปกรณ์อย่างนี้อย่าใช้แบบนี้นะครับ
ไม่มีใครมีหรอกเธอ
คุณยายช่วยหน่อยครับคุณยาย
เอาของมาทำอย่างนี้ไม่ช่วยหรอก
ต่อไปเกี๊ยวซ่านะตอนนี้เขารู้แล้วต้องทำยังไง
ทูซ่าแล้วทูซ่าแล้วนะ
แล้วก็ใช่ไหมรีบกลับมาไงเขากลัวกลัวเป็นนะ
ลมแรง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่าจะอันนี้ได้แล้วอ่ะสวยสวย
พอแล้วเธอพอแล้วเธอ เหมือนโดนล้อรถทับเลยอ่ะสวยด้านเดียว เธอกินเลย อันนี้ยังไม่ได้เวฟมาใช่ไหมคะ
อืม ถ้าเขาไม่โกหกนะมันอร่อยกว่าเวฟกินนะจริงๆอันนี้พูดตรงๆเธอเคยกินแบบเกี๊ยวซ่าแบบย่างไหม
ไม่เคยค่ะ
เกี๊ยวซ่าย่างเกี๊ยวซ่าทอดอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันมันอร่อยกว่านะข้างในแบบนิ่มนิ่มนิดนึงใช่ไหมแต่ข้างนอกแบบกรอบๆอ่ะ
อืม
อยู่กินอยู่ตรงไส้แบบอร่อยอ่ะ อืม อืมเธอกินแล้วก็มันติดก็ได้นะ
ดูมันจืดๆไงอืม
ก็โอเคใช่ไหม
มันคือมันเป็นน้ำจิ้มใช่เหรอ
อืมนี่ไงน้ำจิ้มอ่ะอืม
อืมเอาให้เธอ
อืม แล้วก็เอาอะไรดีอ่ะอันนี้ไหม
ก็ได้
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
แซลมอนย่างซีอิ๊วเขาเรียกข้าวปั้นแกะเป็นปะเนี่ย
โอ้โหเขากินบ่อยมากนะจ๊ะที่เกาหลีจ้าอันนี้คือมีวิธีนะครับสไลด์อ่ะห้ามลงนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าสไลด์ลงอ่ะมันไหม้หมดเลยไง
เธอเอาเข้ามาหน่อยเดี๋ยวข้าวมันแบนจะแต่ออกมาอืม ค่อยๆแบนนะ
เข้าเข้าเข้า ว้า
อุ้ย
ได้แล้วนะ
เป็นข้าวจี่เลย
รู้สึกเหมือนอันเนี้ยข้าวผัดแบบของญี่ปุ่นน่ะกระทะเบนๆนะแล้วก็มัน
อื ม อันนี้ดำไหมเนี่ย
ไม่ดำ
ข้าวห่อทับสาหร่าย ข้าวทับสาหร่าย
มันอร่อยนะ อืม
อ๋ออร่อย
ใช่ไหมถ้ากินไส้ดี
มีซีอิ๊ว
อร่อยกว่ากินปกตินะครับทุกคนอ่ะอันเนี้ยผมจะพูดตรงๆ
กินกับสลัดอร่อย
ใช่ไหม เออโอ้โหโอ้โหกินให้หมดนะเรียบร้อยอือหือคุณส้มทุกคนผมคิดว่านะครับอุปกรณ์อันนี้วางที่เซเว่นได้ไหม
ไม่ได้เหรอจะบ้าเหรอฉันยาก
ทุก ทุกเซเว่นไงแล้วก็คนที่อยากจะเอียบกินก็ไม่เอียบไงไม่ใช่มาอุปกรณ์อย่างนี้นะอุปกรณ์ใหม่ๆอ่ะเหมือนเครื่องวัฟเฟิลแต่ว่าทำให้แบบสไตล์แบบอย่างนี้ไงทับขนมก็ได้ขนมปังก็ได้อะไรอย่างนี้ไง ไอเดียดีไหมเธอ
เธอคิดอะไรแปลกๆอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบนี้หรอก
ขนมต่อไป
เบอร์เกอร์ข้าวเหนียวลาบแซ่บ
เบอร์เกอร์เนี่ยผมก็ชอบที่สุดนะครับถ้ากินอันนี้แบบกรอบๆรสชาติเป็นยังไงผมก็อยากรู้อ่ะ
อันนี้ดีนะห้ามไหม้นะ
อันนี้มันแยกกันไหม อย่างนี้ไหม
อืม อย่าพังนะ
เธออยากกินเหรอ ว้าอาจจะอันนี้อร่อยนะเพราะว่าข้าวเหนียวกินแบบนี้แบบปกติแบบอร่อยไง
อืม
อุ้ย ว้า
เฮ้ยทำไมมันแยกออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะแบ่งกันคนละครึ่ง
อุ้ย อันนี้เหรอ
อืม
ว้า
โอ๊ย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 
ว้าเปิดปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวกินข้าวเหนียวก่อน อร่อยอ่ะนี่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับแล้วก็กินแบบไส้นิดนึงทับไว้อย่างเนี้ย
เธอยังไม่ไส้นิดนึงอะไรนี่ไม่ไส้ทั้งหมดแล้วนะ
ผมไม่โกหกนะครับอันนี้อร่อยกว่าแบบกินปกตินะ ข้าวเหนียวแบบอร่อยนะ
อืม
ไส้แบบอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ข้าวเหนียวแบบทำให้แบบปิ้งอย่างเนี้ยมันแบบกรอบๆอย่างเนี้ยมันอร่อยเหมือนขึ้นนะ
เมนูต่อไป
เห็นไหมเธอเริ่มจะสนุกเลยนะเมนูใกล้จะหมดแล้ว
แซนด์วิช
แซนด์วิชแบบข้างในทูน่านะครับ
อันนี้กินนุ่มๆก็อร่อยนะ
เออ
เธอเสียดายอ่ะ
แบบ น่าจะอันนี้ทำแล้วก็อร่อยก็ได้นะ ว้า
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย เฮ้ยมีไลน์ด้วย
เป็นรูปหัวใจ
มีไลน์
อีกแล้ว ของเขาอร่อยอยู่แล้วเหอะ
อร่อยใช่ไหม
อืม
เอออร่อยเพราะว่าเริ่มจากเขามันทำเก่งหรือเปล่ามันไม่ไหม้ไง
ไม่ใช่หรอกของเขาอร่อยอยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ
ขนมปังชิบูย่าโทส
ตอนนี้โทษอะประมาณนี้แหละ
เขาจะทำพังให้เนี้ย
ตอนนี้เขาเก่งแล้วเธอไม่ต้องห่วงหรอกจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอทำไมมันดำอย่างนี้อ่ะ
ไม่ตามจ้าไม่ตามไม่ตามกินแล้วก็ไม่ตาม
กินแล้วก็ไม่ดำได้ไงมันเห็นว่าดำอยู่
เห็นไหมปกติต้องอย่างนี้มันอร่อยนะ จะบอกให้นะ
แล้วฝั่งไหนฝั่งหวานน่ะ
เออ
<laughs> เนี่ยบอกไม่ดำกินได้
อืมหอมมาก ว้าว
จริงๆถ้าเป็นเครื่องทำวอฟเฟิลน่าจะสวยกว่านี้
มันกรอบไงกรอบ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 ไงถ้าใส่นมก็อร่อยนะ
อืม
อันสุดท้ายนะครับ
อันนี้เหมือนกันนั่นเลยอะ Pepper Lunch เลยอะ
เออเออเออคล้ายๆกันอันเนี้ยคืออะไรรู้ปะ
ชีส
เออชีสเป็นมอสซาเรลล่าไง อุ้ย ว้าวเธอดูดิ ว้าว เขาบอกแล้วไงอันนี้อร่อยไง ว้าว อือหือเห็นไหม
อืม
ว้าว น่าจะนี้เธอชอบนะ อืมอย่างน้อยเนี่ยดูชีสดิชีสดิ ว้าว
เขาว่าคลิปวันนี้ใช่ไหมไม่มีใครอยากกินแน่นอน
<laughs>
จืดไปหน่อยถ้าใส่น้ำตาลอร่อยกว่านี้
แล้วเขาทำให้อีกปะ ต่อไปเธอทำอย่างนี้กินกับเขาอีกไหม
ไม่
<laughs>
รู้มาตั้งแต่ทำคลิปมานะคลิปนี้แปลกที่สุดแล้วก็ดูแบบโบโบเบ้เบ้ไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวต่อไปผมก็ไม่ทำแล้วนะครับอันนี้ <laughs> น่าจะไม่ใช่แล้วว่า
ถ้าใช้ไมโครเวฟมันจะไม่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
จริงๆไม่มีอะไรหรอกผมก็อยากให้แบบดูแบบสไตล์ของโบราณอะไรเงี้ยช่วงนี้มีเครื่องอะไรแบบทำง่ายง่ายเยอะใช่ไหมครับมันสบายสบายเหมือนเครื่องวัฟเฟิลน่ะหมดทนน้ำมันอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่โบราณมาสมัยก่อนน่ะใช้อุปกรณ์อันเนี้ยมันทับกินอะไรได้หรือเปล่าผมก็อยากจะรู้แค่เนี้ย
ทำแบบใหม่ อืม อืม ถ้าสมัยก่อนไม่มีเครื่องทำวาฟเฟิลเหรอ
ก็ใช่ไง
<laughs> คุณยายจะทำเหรอถามจริง
ตอนนี้ผมรู้แล้วคุณยายกับผู้ใหญ่ไม่ทำเพราะว่าอะไรมีเหตุผลนะ <laughs> ไม่ทำก็มีเหตุผลนะจริงๆ
ช่วยเสนอไอเดียให้ยูหน่อยนะคะเพราะว่าไอเดียที่ยูนคิดเองมันไม่โอเค
<laughs> ใช่ โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ